กระโดดกิริยาบท
เนี่ยฝนตกนี่ก็อ่อนเดียกนะแม่
ไอ้ตารู้ชามดูมั้ง แล้วตัดหมายเย็บ
ตัดมา ตัดมาอย่างเดียว
อืม เอ๊ะทำไมงี้เนาะพวกนี้ พวกนี้มาอีกว่าโอ้แก้วเราเว้ย
ตัดหมายแล้วยังไปล้างแผลอีก
เออมันแผลมันไม่ติดเลย
อืม
จะทำไมมัน
มันแผลไม่ติด
เออ
ก็ไม่ประสานแผลเขาได้มั้งอะมีแล้วแท้
ผ้ามันปิดอยู่ก็ประสานทุกวันนะมันไปประสานนอกผ้า
นะนกผ้าก็ได้นกผ้าก็ติด จะมีแต่คนดูให้มีคนมาช่วยด้วยก็ดี
ตั้งรถตัวนะ ที่ขับขับไป เออรถมันฉี รถหมูรถหมู
ตัก พัดใส่กวนก็ข้าวต้มไปเลยไม่รู้ว่าต้มข้าวใส่ต้มเครื่องเลยเอง
ไปดีนะ
อืม
เอาไปเกี่ยวข้าวกันให้เย็นก็เก็บทำเลย อ๋อ ตั้งไว้มันก็เข้ากล่องไว้ไงนู้น
อืม
มันก็มันจะต้อง ไหลไว้อีก เราตั้งไว้แล้ว
แล้วแล้วแล้วตอนเย็นตักไปให้ยายทำมั่ง
หมอเอง
หมอเรา
จะกินเลย
กินให้
กินกระต้มทุกวันนะ กินที่กระต้มจะจะอิ่มใช่ไหม
กินข้าวต้มก็กินได้
โอ้เออพอของก็ได้เออ
ทำอันนี้ใส่ตังซะก่อนนี่ มันจะได้หวาน
อ๋อเออ
ยังเดี๋ยวก่อน ใส่กระทะเดี๋ยวมันเละมันแทะ
เอาอีก ตำราเขามีอย่างนั้นคือ
ใส่ เรายังโง่
น้ำไม่เปลี่ยนแล้วมั้ง
หน้าไม่เปลี่ยน
เออเออจริง ถ้าแขวนน้ำเดิมก็ไม่ร่อย
อืม
จริงว่าเออ
ก็ไปไปหนากันแต่ก่อนนี่มีป่าไผ่อะ ขุดมาก็ไม่ต้องแล้วขบเบือไม่จังตำ หาตะไคร้ทุบใส่
อืม
ปลาก็มาละลายละลายเอาแต่น้ำใส อืมเพลงก็มีฟัง
อืมเราอะไรนี่
ทำกับข้าวกินกันนะ
สบายแล้ว
โอ้ สดชื่น
สบายสดชื่น
อืม เดี๋ยวเขา เขาถ้าตามขบเบือไม่ผลเดี๋ยวเขาก็จะหาว่ามดเร็วมดแรงไง เอาสายไปเลยนะขบเบือสายก้นไปหม้อเลย
ปล่อยแม่ไปแล้วสบายไปแล้ว
เออนะเอาสายไปเลยเออนะสายขบเบือหมดแล้วเออนะ ช้อนใหญ่ไม่เอาได้เออเอา
อยากทดร่อนมือเอง
เออนะช้อนใหญ่ก็มีอะตักเนี่ย เออนะ แม่เอาช้อนน้อยถ้ากระเบือตกลงถุนเสียก่อนก็หมดลอยเลยท่านเนี่ย ตามกระเบือไหมอีก
มันจะไม่ลอยกันนะ
เอามาเอาล้างในครกเออเอาเอาสากกระเบือลงล้างในครก
อืม
แม่ใครบอกเอาสากกระเบือล้างในหม้อแล้วน่ะ
เขาก็เอ๊ะตำราก็ไม่ห้ามนะ แกก็ให้ชกในหม้อพี่
อืม
เขาก็ลืมไป อืม
เอาสากลงไปล้างเดี๋ยว